จะปรงอาบัติไงหลวงพี่ นั่งสมาธิไงหลวงพี่
ขยับหน่อยครับจะตกครับ สมาธิ ขยับครับ
ปรงอาบัติเหรอครับ หลวงพี่ปรงอาบัติเหรอ
ตั้งนะโมก็ตามจบ อ่ะตั้งนะโมก็ ดังๆที่ได้ยิน
อ้าว
ก็ว่าตามสิ
ครับผม
อ่ะสิกขังปัจจคามิ
สิขังพะยังขามิ
กิหิติมัง
อิติมัง
ทาเลตุ
คาเรตุ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
สิกขังปัจจคามิ
ทุติขังพยันทขังยาถามิ ตุ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
สิกขัง
สิขัง
ปัจจคามิ
พะติยังขามิ
อิหิติมัง
อิติมัง
ทาเลตุ
คาติเมตุ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอลาสิกขาบท
ขอสิกราสิกขาบท
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ข้าทั้งหลาย
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
จงคำข้าพเจ้าไว้ว่า
จะเป็นคฤหัสถ์ณบัดนี้
ข้าพเจ้าจะเป็นคฤหัสถ์ต่อไปพระเจ้าต่อไปนี้
เอากราบสามครั้งเอาเอาเลยนุ่งเกง
โอ้เสื้อผ้ามีเตรียมมาพร้อม เอาครับ
ที่บ้านมีไว้เยอะแยะ
เอาเออ อืม
นู่น ดูไปเลย อันนี้แค่กางเกงตัวเล็กๆน้อยๆเพื่อความเท่ ว้าว ว้าว ไม่เอาดอก
แล้วพวกผ้าห่มจีวรนี่แกเอาไปไหน
เอาเอาไว้คนบวชตัว
เอาไว้วัดนี่เลยนะ
เออไม่เคยสงสารใครดอก
เปลี่ยนชุด
ฉันบอกเลยว่าฉันไม่เอาดอกจะเงินร้อย
อ่า
ฉันเอาเงินขวดเดียวพอ
อ่า
เพราะฉัน ซื้อขึ้นมาฉันจะกินเหล้า
อ่า เอาเหล้าอะไร
สี่สิบ
สี่สิบเมื่อกี้กินอะไรไว้สี่สิบหรือสามห้า
สี่สิบ
เมื่อกี้ก็กินสี่สิบใช่ไหม
อ่า
โอเค
ถ้าฉันได้กินขึ้นมาฉันต้องเป็นคนอย่างกันนั่น
อืม